มันก็อย่าลืมใส่นิ้ว
อ้าว นี่เราถ่ายเองแล้วเหรอลูก อ้าว มีเด็กถ่ายเองแล้วอ่ะ มีย่าขารู้ไหมคะว่าวันนี้จะเป็นวันพ่อ
พี่พ่อพ่อ
จะเป็นวันพ่อใช่ค่ะ แล้วพ่อเราชื่ออะไร รู้ไหมว่าใครคือพ่อหนู
พ่อไหน
เราจะเริ่มทำการ์ด ดี ไอ วาย นะทุกคน เดี๋ยวเรานะจ๊ะจะไปซื้อของขวัญให้คุณพ่ออยู่แล้ว ของขวัญที่จะซื้อเนี่ยคืออะไร เราจะยังไม่บอก เพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าเราจะซื้ออะไรให้ daddy ดีนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ซื้อของให้ daddy ยากเหมือนกันนะทุกคน นี่นี่นี่มามิจะทากาวละ
ก็ตอนนี้ก็มา
ทา ทาของมีก้ามั่งเหรอคะอ่ะมีก้าทา
ใช่ค่ะ
มีก้าเสร็จแล้วมีก้าแบ่งมามิหน่อยนะ โอเคมามิขอหน่อยค่ะ
มามี มามีค่ะมีอยากเอาด้วยมามีขอก่อนมีเอาด้วย
อยากทากาวด้วยเหรอคะ อาจับจับเลยค่ะไปถึงตรงนี้เลยค่ะ
ขอ มีใครมีก็มา
อ้ายไม่ มันจะโดนแล้วนะลูก ดีนะดูเอาอุปกรณ์มาสิบ เพราะว่าสุดท้ายคือใช้แค่สอง ที่เหลือก็คือ entertain ลูกล้วน เพราะว่าถ้าสมมติว่ามีมาแค่ชุดเดียวนะ อีกอันที่ฉันกำลังทำอยู่ก็คือ
เราอยู่
วันหลังนะซื้อของอย่างเดียวเลยจบเลยพอไม่ต้อง ดี ไอ วาย แล้ว ฉันจะเสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ย เด็กๆคะช่วยติดสติกเกอร์ให้มามิตรงนี้หน่อยค่ะ อ่ะมามิจะหยิบให้แปะไปเลยค่ะ ตรงไหนก็ได้แปะแปะเลยค่ะ อ่ามีย่าแปะหนึ่งอ่ะมีก้า แปะให้มันสวยๆ โอเคครับ ครับลงไป เออใครจะมาเขียนชื่อตัวเองคะ ชื่อมิยาสะกดยังไงคะ
M I A เนี่ย
M I A มิยาเก่งมากค่ะ เป็นมิยามิก้า Happy Father Day เสร็จแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ เราเปิดดูข้างในไหมคะ one two three ป๊อปขึ้นมาแล้วก็เป็นมิยามิก้า
ก็เลยนี้
นี่ โอเค Hello ทุกคน Good morning มิก้าจำได้ไหม เราทำอะไรให้ Daddy
ทำไงนะ
เราทำการ์ดให้ Daddy ใช่ไหมคะวันนั้น เราไปหยิบแล้วเอาให้ Daddy กันไหมคะ แต่เราต้องแอบแอบนะมามิจะเรียก Daddy มา แล้วมีก้ามีญ่า peekaboo อย่างนี้โอเคไหมคะ มีก้าพร้อมแอบไหมคะ หลังผ้าม่านนี้ไหมคะ มีญ่าไปแอบหลังผ้าม่านนะคะ แอบนะ เราเตรียมวันนี้มาให้คุณพ่อคุณพ่อชอบเที่ยว เดี๋ยวมามิเรียก Daddy มาแล้ว มีก้ามีญ่า peekaboo โอเคไหมคะ เข้าไปเลยค่ะ เข้าไปเลยค่ะ Daddy คะออกมาข้างนอกแล้ว หาเด็กๆสิเด็กๆอยู่ไหนอย่า อย่าเพิ่งสิเข้าไปก่อน อ้ายยังไม่ทันได้หาเลย วันนี้เรามีอะไรให้ Daddy คะ นี่ว้าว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 ไหมคะ เราทำการ์ด Pop It กันมา Daddy น้องมีย่ามอบให้ค่ะ น้องมีย่าก็มอบให้ เราต้องบอกสุขสันต์วันพ่อค่ะ
บ้าบ้าครับ
อามิก้าสุขสันต์วันพ่อครับ
ได้ได้ชู บ้า
ก็คือเป็นที่ที่เราไปเที่ยวนะ Daddy ชอบไปเที่ยวเราก็เลยตัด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 แล้วก็มาแปะแปะแล้วข้างในเป็นหัวใจที่เด็กๆเป็นคนแปะให้หมดทุกดวงเลย
นี่แปะหมดเลยเหรอ
มีก้ากับมีญ่าแปะให้หมดทุกดวงเลยอ่ะมีญ่าหยิบไปแล้วก็จะซ้อมค่ะพูดยังไงคะต้องพูดว่าอะไรคะ I love อ่าโอเคหยิบไปเลยค่ะหนึ่งอัน อ่ะเอาไปเลย
ว้าวขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
ยิ้มหน่อยค่ะมีญ่าค่ะ one two three หอม Daddy ค่ะมีญ่าด้วย
สวัสดีสวัสดี สวัสดีครับทุกคน วันนี้เป็นวันที่แบบว่าผมตื่นเต้นอะก่อนหน้านี้เนี่ย เมื่อวันเกิดคุณปู่ตอนเดือนสามผมเนี่ยได้ทำเอ่อเป็นรูปนะ แล้วก็มีเอ่อรถเจมส์บอนด์อยู่ในนั้น มีคุณปู่แบบเหมือนเจมส์บอนด์เลยทำเป็นของขวัญให้เขาแล้วเขาชอบมาก แล้วเราก็เอารถเป็นโมเดลเนี่ยไปกำใส่มือเขาแล้วคุณพ่อก็คิดว่า เฮ้ย กุญแจรถเหรอ <laughs> แต่วันนี้ผมจะสานฝันให้เป็นจริง สานฝันให้เป็นจริงป่ะ เราจะเอาอะไรไปให้คุณปู่
เอา
นั่นนะ ฮาเลลูยา
ลูก
เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถในฝันของคุณปู่ แต่คุณปู่อ่ะวันนี้จะต้องเลือกแล้วว่าสรุปแล้วเขาจะเอาคันไหน โอเคไปเรารีบไปกันดีกว่า
บ๊ายบาย
โอเคครับผมตอนนี้นะฮะเราก็จะเอารถคันนี้เนี่ยไปให้คุณปู่ดู เราจะพาไปให้คุณปู่เนี่ย test อีกสักรอบหนึ่งแต่วันนี้คุณปู่ต้องเคาะละผมเชื่อว่าคุณปู่เคาะแน่วันนี้ว่าเอาอันเนี้ย แต่สีเราต้องเอาสีมาให้เลือกอีกนะครับสิ่งแรกที่เราจะทำนะเราต้องเอาพวงมาลัยเนี่ยไปไหว้คุณปู่ก่อนเพราะว่าตอนนี้จะถึงวันพ่อแล้วไปเดี๋ยวเราไปสวัสดีวันพ่อคุณปู่ก่อนแล้วเราเอากุญแจให้ อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้วโอเคไป เอาฮัลโหล โอ้โห เนื่องจากวันที่เทปออนนะครับเป็นวันพ่อนะครับโอเค อ่ะเนี่ยถือให้คุณปู่ค่ะโอเคอ่ะมีมีก็ถือให้คุณปู่เร็ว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 โอเค อากาบยังไงกราบยังไงกราบที่ตักตรงไหนไหว้ไหว้คุณปู่ตรงนั้นไหว้โอเค อ่ะมีก้าไหว้คุณปู่ก่อนทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ครับอ่ะลงไป ขอบคุณวันพ่อครับคุณปู่ครับ
นี่วันอะไรเนี่ย
เอ้า วันพ่อไงดิ
ฮะ
วันพ่อไง เทปนี้จะออนวันที่สี่ธันวาวันที่ห้าธันวาคือวันพ่อเราก็เลยเอามาให้เลยวันพ่อ
อ๋อ
มองกล้องมองกล้องแล้วยิ้มหวาน
แก้มองนี่
มีย่ามีมีย่าเดี๋ยวก่อนมีมีย่าถือถือนี่ก่อนถือมันมันอย่างตัวอะไรอ่ะ
ถือเลย อ่ะ
เมียคะ
เดี๋ยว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 ไอ้นี่นั่งไม่สวยนี่
เออ
เออมันมันไม่มันไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปกันสองคน โอเค เอาแล้วเราเดี๋ยวเรามีเซอร์ไพรส์อะไรให้
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
นี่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  นี่ของจริงนะ เดจาวู อ๋อร็อกเหรอไม่ใช่ดีแบมือ คุ้นๆป่ะเราเคยทำอย่างนี้กันเมื่อวันเกิดอดีไง
อ๋อ
เฮ้ย อันเนี้ยของจริงนะ อันนี้คือรถเจมส์บอนด์เลยนะ
เออ
ใช่แต่พวงกุญแจมาก่อนเราจะลงไปเลือกกันยัง เอาเลือกรถไงไปลงไปเลือกก่อน มาทุกคนตอนนี้นะครับถึงถึงโมเมนต์นั้นแล้วนะครับผมไปไป นี่ นี่ครับ เราอะรู้ดีว่าคุณปู่คงไม่กิน เพราะฉะนั้นเอาไปแช่ตู้เย็นเก็บไว้จะได้จำได้นะครับว่า มีคุณโต
อ๋อ เออ
มีมีก้า มีมีญ่า มี daddy มีมามีใช่ไหม
เออ
แล้วก็มี
ใช่ป่ะ ใช่เปล่า
รถคุณปู่ใช่ป่ะ
นะ ไม่ต้องจับเลยเดี๋ยวนี้
อ่ะไม่ต้องจับไม่ต้องจับ ผมไม่จับ
ทดลองดู เหลือ
นั่งอยู่เฉยๆนะคะ
เหลือเหลือเฟือ
ไม่ต้องกดของคุณปู่นะ
เหลือ
อ่ะ
อืม
อยากลองสตาร์ทเองไหมครับ อ่ะเหยียบเบรก
เดี๋ยวนะโอเค
กดนี่
ตรงนี้ลูก ตรงนี้โอเค โอ้ยสตาร์ทเลยนะ
อ๋อ
คนคนที่ขับคันนี้มาใครอ่ะ
ป๊อกนะครับ
อ้าวเหรอ
ใช่ ป๊อกยืมเข้ามาก่อน
เหรอ
ใช่ เพื่อให้ดีแน่ใจไงว่าดีอยากได้คันนี้ชัวร์ๆนะ ไม่ใช่ ดี บี นะ ชอบคันนี้กว่าหรือเปล่า
ดีๆข้างหลังมันนั่งมันนั่งไม่ได้เนี่ยฮะ
มันนั่งไม่ได้ใช่
อืม
ไป ไปลองวนกันหน่อยเดี๋ยวก่อนใครใครขับ
ภาพดำไม่ไม่ต้อง
ใครขับ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ขับ
อ๋อ โอเค ถ้าเกิดสมมุติว่าดีเอาคันนี้จริงๆเนี่ยนะดีเอ่อ
เอานะใหญ่พอดี อืม
มัน practical สำหรับการใช้งานเดี๋ยวดีจริงๆ เพราะว่าป๊อกก็ขับได้
อืม
คนขับรถเดี๋ยวดีก็ขับได้ไปครับ
อืม
เป็นไง
จะให้รัฐสิทธิ์เข้ามา
อ๋อ ให้รัฐสิทธิ์ขับให้
เออเดี๋ยวให้รัฐสิทธิ์นั่งนี่ดีกว่า
อ่า
เออทดลองดู สีนี้ก็ดีนะ
ภายในนะ ภายในป๊อกแอบเชียร์เดี๋ยวดีสีนี้
อืม อืมสีนี้สว่างดี
ใช่ แต่ภายนอกเนี่ยป๊อกเลือกมาให้ละแต่อยากให้ดี
เออ
confirm
มันสีเจมส์บอนด์สีเงิน silver
สีเงิน สีเงิน Lightning Silver แต่เบรกเนี่ยมันก็เลือกสีได้อีกนะดิ
อืม อืม
คันนี้ตอนนี้เบรกสีแดงแต่ดิสามารถเลือกได้ว่าดิจะเอาสีแดงดิจะเอาสีดำหรือจะเอาสีเหลือง หรือดิจะเอาสีชมพู เอาไหมสีชมพู
เออไม่เอา
อ๋อไม่เอา
เดี๋ยวไม่ใช่มันอย่างที่ยังไม่รู้ว่าเบรกแปลว่าอะไร
โอเค อ่ะเด็กๆเด็กๆลงก่อนจ้ะ
อ่ามีที่เหลือ
โอเค พี่ตั้มเลื่อนหลังนิดนึง
ครับ
โอเค
ยังเหลือเยอะนะ
legroom ค่อนข้างเยอะ
อืม
ใช่ไหมสีข้างในสวย สีเนี้ย
อืมสีสี
เพราะแอบรู้สึกว่ามันเหมาะเหมาะเหมาะกับ daddy คราวนี้ได้ได้ก็เลือกให้เลยแล้วกันนะ คือตอนนี้ป๊อกปรับเป็น D เป็นเป็น auto แต่ถ้าพี่ตั้มอยากจะเล่นแบบปื๊ดปื๊ดปื๊ดเนี่ยนะ นี่นี่บวกลบบวกลบ คันนี้เนี่ยเต็ม max เนี่ยสามร้อยสามสิบเลยนะเดี๋ยวดิ
โอ้
โอ้โห แต่เรา ขับทำตามกฎหมายก็พอครับ ข้างหลังนั่งโอเคไหม
อ๋อโอเคแล้วนี่
นะ
ต้องได้เหลือที่เยอะแยะ
โอเคอันนี้เราเราเราพอแล้วเนาะ
เออพอแล้ว
ถ้าให้ป๊อกเชียร์สีรถเนี่ยป๊อกเชียร์สีเงิน
อืมอืมมันมีสี สีจริงๆ
Lightning Silver
อืม
แต่ดีอยากได้รถเจมส์บอนด์ก็เอาสีเหมือนมันไปเลย
อืมอ๋อเบรกมันต้องดูสีด้วยเบรกเออเออเอาสี
ก็คืออย่างเงี้ย รถสีเงินเบรกสีดำ
อ๋อ
หรือรถสีเงินเบรกสีเหลือง
อ๋อ
เบรกสีแดงก็อย่างนี้
อืม อืมอืม
แต่ดีชอบเบรกสีแดงไหม
อืมสีแดงดีกว่าเหลืองมันก็
สีเงินก็สวย
สีเงินมัน
มันจะไม่ตัด
มันจะไม่ตัดอืม
แต่ดีอยากตัดหน่อยใช่ไหม
อืมอืม
เราเอากรรไกรไหม
อืม อืมอืมก็ดีเหมือนกันต้องต้นใหญ่หน่อยนะ มันไกล อืมอืม งั้นเอาสีเหลืองนั่นนะ
สีเหลืองเหรอแต่ดีชอบเบรกสีเหลืองใช่ไหม
อืม อืมอืม ดีนะ
โอเคโอเคเบาะ
บอกก็สีเดียวกันกับรถคันเมื่อกี้นี้ไง
ถูกต้องสีน้ำตาลไหม
สีน้ำตาลจบ
โอเคสรุปคุณเลือกสเปคของคุณแล้วนะครับภายในสีน้ำตาล
อืม เออ
ภายนอกสีเงิน
เออ
เบรกสีเหลือง
silver เออเบรกสีเหลือง
โอเคนะ
โอเค
ขอ congratulation ด้วยนะครับคุณสุทธิเกียรติกับรถคันใหม่นะครับผม
อ่า
หลังจากวันนี้
thank you
รออีกหกเดือนนะครับ
นะ นะ
I love you
อ่ะโอเคอืมอืม thank you อ๋ออืมแน่ใจนะมันมันเกิดเงินเยอะนะ
มีความสุขมากๆนะ
อืมอืมโอเคนะ
บอกรักกันมากๆนะ
อืมอืม
โอเค
อืมอ่ะโทรให้ daddy หน่อยดิจะโชว์หน่อยโทรโทรเบอร์
ฮะ
daddy
โทรหาอะไรดีเหรอ
อ่า daddy
โอเคพอเดี๋ยวบล็อกโดนลิขสิทธิ์เสียงเดี๋ยวเจมส์บอนด์เขาจะมาเก็บตังค์บล็อก
เรื่องอะไร
อ้าวใช้เสียงเพลงเขาอะ
เอ้าแต่ดิจ่ายให้นี่แหละแล้วนี่
ไม่ได้เขาจ่ายให้ดีใช้แต่เขาไม่ได้จ่ายให้มาออกรายการ
อ๋อไม่เดี๋ยวที่คนคนโทรมาหา
ไม่ได้
daddy อยู่นี่รับช้าน่ะ
เออ
เออไม่เป็นไรเออเออ
ใช่ นี่ไงเห็นไหมครับนี่คือวิสัยทัศน์ของคุณปู่สุทธิเกียรติ
เออ เราเรารับช้ายังไม่รับ
เออเออก็ขอไปโทรหาเอ่อศูนย์ก่อน confirm จะได้รีบสั่ง
เออนะ เออโอเค อ๋อโอเค
นะครับ นี่จริงๆเดี๋ยวจะมีเรื่องจะเล่าให้ดีฟังเหมือนกันนะช่วงหลังเนี่ยคือ บอกเป็นหนักมากเลยนะ อยู่ดีป๊อกปวดหัวหูอื้อ แล้วก็เหวี่ยงเวียงยังไงไม่รู้นะแบบแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยป๊อกก็มานั่งคิดว่าเฮ้ยเป็นอะไรป๊อกก็มานั่งวิเคราะห์แล้วก็ไปหาหมอมาหมอบอกเครียดคิดมากสายตาไม่ดีเพ่งจ้องโทรศัพท์เยอะ
อืม
กับอีกอันนึงก็คือนอนไม่พอ
อืม
แต่ที่นอนไม่พอเนี่ยมันเป็นเพราะว่าป๊อกนอนดึกถูกไหมแล้วป๊อกเอาลูกมานอนแทบทุกวันเลย
อืม
คราวเนี้ยมีญ่าไม่รู้เป็นอะไรช่วงเนี้ยมีญ่าปลุกเดี๋ยวนี้อะเช้ามาก เหมือนป๊อกนอนไปแค่แบบว่า สี่ห้าชั่วโมงเนี้ยเขาปลุกอีกแล้วแต่พอพอพอเขาออกเนี่ยป๊อกกลับมานอนต่อเนี่ยหมอบอกไม่นับแล้วเพราะมันต้องเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น
นอนอย่างหลับสนิท
หลับสนิทใช่
อืม
นี่สามวันแล้ว ที่ไม่ได้เอาลูกมานอนด้วย ก็ไม่เชิงหลับดีแต่ไม่ไม่ได้โดนปลุกตอนเช้าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยโอเคคือเราต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีที่สุดขนาดป๊อกเองยังเริ่มเป็นแล้วอ่ะ
ใช่
daddy เพราะฉะนั้นสิ่งที่ป๊อกจะขอ
ใช่
daddy เนี่ย
อืม
ป๊อกอยากจะขอให้ daddy เนี่ยดูแลตัวเองให้ดี
อืมแต่ ดิ
Why why เนี่ย daddy
อืม
มันจะกลับเข้ามาเรื่องที่ daddy ไม่อยากฟังแต่ต้องฟังแต่ต้องฟัง
ใช่ก็ก็ไม่ต้องพูดนะ ไม่ต้องพูด
ไม่ได้
แต่ที่บอกก่อนนะที่ลดไปกว่าครึ่งเลยนะ
โอเคคือ ไม่ได้อยากให้ดีเลิกแต่ผมอยากให้ดีอ่ะกินแล้วสุดท้ายเดี๋ยวดีล้มกลัวล้ม
อ่า
กลัวมากเลย
อ่านะอ่าเดี๋ยวนี้ไม่ไม่มีแบบนั้นแล้วนะกลางวันไม่ดื่มเลยลดไปเยอะ
ดีมาก
อืมนะอ่า
ดีมาก เดี๋ยวนี้ขอให้ป๊อกเลิกบุหรี่อ่ะทั้งนั้นที่ป๊อกสูบวันละซองสูบมาสิบกว่าปีนะดีสุดท้ายป๊อกเลิกได้เลย
ใช่ เลิกบุหรี่เพราะอะไรนะ
นะ พ่อเดี๋ยวนี้ขอไง
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่รู้ด้วย
ดีบอก ฮะแล้วก็ป๊อกก็เหมือนกันเอาตำราเดดี้มาใช้เมื่อก่อนนี้แล้วป๊อกนอนกับเดดี้นะป๊อกก็บอกว่าป๊อกได้กลิ่นบุหรี่นะอะไรเงี้ยป๊อกเลยบอกว่าถ้าเดดี้ยังสูบอยู่ป๊อกจะไม่นอนกับเดดี้นะตอนเด็กๆจำได้ไหม อ่า วันนี้ก็เลยเลิกเลยตอนนั้นเลย ส่วนส่วนเรื่องไวน์เรื่องไวน์ลดไปตอนนี้ดื่มเฉพาะตอนกลางคืนแต่วันนี้พิเศษเพราะป๊อกเอาอันนี้มาให้เดดี้
โอ้โห
ป๊อกเอาอันนี้มาให้เดดี้บอกโอ้ทั้งชีวิตอยากซื้อแต่ไม่มีเงินซื้อพอมีเงินจะซื้อ ก็คนไม่ให้ขับเพราะมันเร็วมากก็เลยซื้อโมเดลเก็บไว้จะได้สบายใจ
ใช่
วันนี้ฉลองก็ดื่มนิดหน่อยนะ โอเคนะ
I love you
<laughs> โอเค อืม โอเค
อ่านี่นี่นี่มาร์กี้โทรมาฮัลโหลเดี๋ยวพี่จ๋า อ้าว congrats กับคุณปู่หน่อยเขาเลือกสีรถเลือกอะไรเสร็จแล้วนะ
อืม อืม มา มาขอบคุณครับขอบคุณมากนะที่สำคัญที่สุดเดี๋ยวนี้จะมีความสุขมากที่สุดถ้าสองคนรักกันให้มาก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 ขึ้นทุกวัน รักกันมากที่สุดเดี๋ยวนี้จะมีความสุขมากเลย นะ โอเคนะตอนนี้มาร์กี้ตอนนี้อยู่ที่ไหนอ่ะ
ตอนนี้ถ่ายละครอยู่
อ๋ออ๋อนึกว่าอยู่แถวๆนี้
ไกลอยู่ค่ะเกือบเกือบสุพรรณบุรี
โอ้โห
โอเค เดี๋ยวป๊อกก็จะต้องไปละ daddy
โอเค
บ๊ายบายดี love you
โอเค
ขอให้มีความสุขมากๆโอเคครับ
อ๋ออ๋อ thank you นะ เราสองคนเหมือนกัน
บ๊ายบาย
ดีทุกคน โอ้โห นี่จะบอกว่าเสียดายมากเลยอ่ะ ไม่ได้ไปดูตอนที่ daddy เขาเลือกรถ เพราะว่าเมื่อวานนี้ดิฉัน
เดี๋ยวนี้อายุเดี๋ยวนี้มันไม่อายุมา
ใช่ ค่ะ แต่ว่าคุณพ่อเขาก็บอกว่าคุณปู่อะ happy ที่ได้รถใหม่ คุณปู่ happy ไหมครับ
นี่พี่ดูมา
happy มาก โอ้
นี่นี่
ดีนี่ อ้าวเด็กๆเอามาโชว์ อย่างที่บอกว่าวันก่อนที่ไป
นี่นี่นี่ก็
ถ่ายละครมา แล้วก็อากาศช่วงนี้นะจ๊ะ ก็ไม่ได้เย็นมาก แต่ว่ามันเย็นแบบแห้งๆอ่ะนึกออกไหมทุกคน
ค่ะ มามีนี่ค่ะ
นี่เหรอคะ เด็กๆก็เลยแบบว่าช่วงนี้ต้องทาโลชั่นของดีนี่แบบว่าเป็นพิเศษนิดนึงใช่ไหมคะ
นี่ตัวนี้ก็ก็อันนี้
ทาอันนี้เหรอคะทาให้แบบนี้หน่อยค่ะ นี่เราก็แบบว่าทำการปลูกฝังให้นางแบบว่ารู้จักดูแลตัวเอง
เมียตายแล้วเมียตาย
มียาก็ทาไอ้แล้วนี่ใครมาด้วยเนี่ย อ่ะอย่างที่บอกว่าวันก่อนไปถ่ายละครมา แล้วก็อยู่ข้างนอกแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอากาศเริ่มเย็นแบบไม่ธรรมดานะจ๊ะเราก็เฮ้ยไม่ได้แล้วเราต้องดูแลเด็กๆ เพราะว่าถ้าเขาผิวแห้งแล้วเขาคันอ่ะเขาก็จะเกาแล้วก็คือแบบผิวก็จะเป็นขุยคือพังพินาศเอากลายเป็นว่าพังพินาศจะบอกว่าบ้านเรานะจ๊ะไว้ใจให้นี่ดีนี่เบบี้โลชั่นเขาดูแลทั้งสองกลิ่นเลยกลิ่นซากุระแล้วก็ออร์แกนิกนะจ๊ะมีย่าชอบกลิ่นไหนคะชอบสีไหนคะ
ก็เอาเอาตัวนี้
โอเคได้เลยมาเดี๋ยวมามีทำการทาให้
เนี่ยเอาตัวนี้
จะบอกว่าต้องทาโลชั่นนะคะ เด็กๆ ผิวจะได้ไม่แห้งอ่อนโยนด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินะจ๊ะและที่สำคัญเนี่ยเขาซึมไวมากทาเสร็จปุ๊บก็สามารถไปวิ่งเล่นได้ปั๊บเลย ไม่มีความเหนียวเหนอะหนะเลยใช่ไหมคะ โอ้โหเมียขาหอมไหมคะไหนบอกพี่สิคะ
อันนี้ค่ะ
หอมไหมคะ
อ๋อ
อ่ะหอมอามียาทาให้หมามีหน่อยค่ะ
ไม่ก็
เพราะว่าแม่เองก็คือใช้โลชั่นของดีนี่เหมือนกันนะทุกคน คือเราก็อยากจะแบบว่ากลิ่นเดียวกับลูกนึกออกไหมลูกกลิ่นซากุระวันนี้เราก็จะอยากกลิ่นซากุระด้วย ถ้าเราอยากจะแบบกลิ่นหอมเป็นเหมือนแป้งเด็ก เราก็ใช้ตัวที่เป็นสีเขียว
อีปั๊บปั๊บ หอม
คุณคะมานี่ค่ะ เออและที่สำคัญนะจ๊ะดีนี่โลชั่นเนี่ยเขาปราศจากสารเคมีอันตรายด้วยนะจ๊ะเพราะว่าเขาเป็น
มามีมามีก็จะมา
baby lotion ออร์แกนิกนะจ๊ะ ผ่านการทดสอบว่าไม่ระคายเคืองแน่นอน และตอนนี้นะจ๊ะ ทุกคนเขามีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะจ๊ะทุกคนอ่ะเด็กๆ
ไป
เราจะไปกันแล้วขอ
มามีก็ มามีก็ไปไหน
ไปด้วยกันไงครับ
มามามีก็ไปไหน
มามีมากระซิบมามามีมาบอกมามีบอกให้ว่ามามีจะไปไหน
มามีก็ไปไหน
ไม่บอกคนอื่นนะห้ามบอกใครนะ ไม่บอกไม่บอกใครเลยนะ
ไป บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย